คำเตือน ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลและทำความเข้าใจลักษณะของสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน 4 Minute Wealth เปลี่ยนมุมมองสู่ความมั่งคั่ง 4 Minute Wealth กับเต้ย ดร.เยาวลักษณ์เสมาทอง วันนี้จะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนอาจจะเจอกันทุกวันค่ะ แต่บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่ามันกระทบกับเรามากแค่ไหน นั่นก็คือเรื่องของเงินเฟ้อนั่นเองค่ะ ในช่วงนี้ทุกอย่างอาจจะดูแพงขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่พวกรายการสินค้า อาหาร ค่าน้ำมันรถต่างๆนะคะ จนทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเงินในกระเป๋าของเราเนี่ยมีค่าน้อยลงเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ คือผลกระทบจากเงินเฟ้อค่ะ และวันนี้ได้จะมาแนะนำเทคนิคที่ทำให้เราสามารถเอาชนะเงินเฟ้อ และรับมือกับช่วงที่ค่าใช้จ่ายสูงขึ้นเรื่อยๆ อย่างมั่นใจค่ะเงินเฟ้อคืออะไร ตอนนี้ทุกคนรู้จักเงินเฟ้อบ้างหรือยังคะ เงินเฟ้อก็คือพวกสินค้าบริการต่างๆนะคะ มีมูลค่าที่แพงสูงมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ และมูลค่าเงินในกระเป๋าของเราเนี่ยน้อยลง น้อยลง น้อยลงเรื่อยๆค่ะ สมมติว่าเรามีอยู่100บาทใช่ไหมคะ เมื่อก่อนนะคะ เราอาจจะเคยกินก๋วยเตี๋ยวชามละ10บาท 15บาท 20บาทใช่ไหมคะ แต่วันนี้นะคะ ถ้าหากว่าเราจะซื้อก๋วยเตี๋ยวนะคะ เราจะเจอชามละ60 70แล้วนะคะทุกคน และนี่นะคะอาจจะเป็นเพียงแค่ตัวอย่างเดียวนะคะ ที่เต้ยอาจจะยกตัวอย่างให้ทุกคนเห็นภาพชัดยิ่งขึ้นนะคะ และเราจะทำยังไงที่จะทำให้เงินของเรามีมูลค่าท่ามกลางเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้น สิ่งที่อยากให้ทุกคนพิจารณาก็คือการลงทุนในสินทรัพย์ที่เติบโตตามเงินเฟ้อค่ะซึ่งวันนี้เต้ยมี 3 เทคนิคนะคะ ที่จะช่วยทำให้เราเอาชนะเงินเฟ้อมาฝากค่ะ ข้อ1นะคะ คือการลงทุนในหุ้นที่จ่ายปันผลค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าเรานะคะเลือกลงทุนในหุ้นที่มีการจ่ายปันผลนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยมีรายได้จากการปันผลนะคะ เข้ามาเรื่อยๆ โดยที่เราไม่ต้องขายหุ้นค่ะ และวิธีนี้นะคะ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่สามารถช่วยให้เงินของเราเติบโตตามเงินเฟ้อได้ซึ่งบริษัทที่จ่ายปันผลเป็นประจำนะคะ ก็มีแนวโน้มที่บริษัทนี้นะคะ จะมีความมั่นคง และถึงแม้ว่าสินค้าข้าวของจะแพงขึ้นเรื่อยๆนะคะ เราก็ยังได้รับเงินปันผลซึ่งเป็นรายได้เสริมเข้ามาเรื่อยๆด้วยค่ะ และข้อ2ค่ะ คือการลงทุนใน ETF ที่เติบโตตามตลาดค่ะ สำหรับคนที่ไม่สะดวกลงทุนในหุ้นหลายตัวนะคะ ETF ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีค่ะ ซึ่งเขาเป็นกองทุนที่ลงทุนในหลากหลายสินทรัพย์นะคะ เช่นหุ้น พันธบัตรรัฐบาล หรือสินค้าโภคภัณฑ์ ซึ่งทำให้การลงทุนของเรามีการกระจายความเสี่ยง และสามารถเติบโตได้ตามการขยายของตลาดนะคะ นี่ก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกนึงนะคะที่เราสามารถที่จะเลือกลงทุนได้นะคะ และข้อ3ค่ะ การลงทุนในสินทรัพย์ทางเลือกเช่นทองคำ ซึ่งทองคำนะคะ เป็นสินทรัพย์ที่ได้รับการยอมรับในการรักษามูลค่าในช่วงที่เงินเฟ้อสูง เพราะในช่วงที่ค่าเงินลดลงนะคะ ทองคำเนี่ยก็มักจะปรับตัวสูงขึ้น ทำให้การลงทุนในทองคำนะคะ ช่วยปกป้องสินทรัพย์ของเราในระยะยาวค่ะ เท่าที่ฟังมานะคะ จากข้อ 1 ถึงข้อ 3 เนี่ยเต้ยเชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะ ชอบการลงทุนในทองคำเป็นหลักใช่ไหมคะ แม้ว่าเงินเฟ้อจะสูงขึ้น ค่าใช้จ่ายจะแพงขึ้น แต่ถ้าหากว่าเรามีการวางแผนการลงทุนที่ดี เงินของเราก็สามารถเติบโตและให้ผลตอบแทนได้เรื่อยๆนะคะ ซึ่งอันเนี้ยทุกคนก็เริ่มได้เลยค่ะว่าตอนเนี้ยเราจะเริ่มเรียนรู้เรื่องราวเหล่านี้ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ อย่าให้เป็นเหมือนคนทั่วไปนะคะ เพราะว่าตัวเต้เองนะต้องยอมรับว่าเมื่อก่อนเต้ก็เป็นเหมือนคนทั่วไปเช่นเดียวกันค่ะ ที่ ถ้าย้อนไปนะ มีเรื่องของการลงทุนเนี่ยที่เข้ามาหาเราให้เราได้เริ่มศึกษาได้เริ่มเรียนรู้เนี่ยก็หลายครั้งนะ แต่เราเนี่ยปฏิเสธตลอดเลยนะคะ เพราะเราคิดว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวนะคะ แล้วเราเองอ่ะก็ไม่ได้มีความรู้ในการลงทุนใช่ไหมคะ การที่เราจะฝากเงินนะคะทุกๆเดือนนะคะ จะกี่พันกี่หมื่นก็แล้วแต่นะคะ เราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะเติบโตอ่ะ และถ้าหากว่าวันนี้นะคะ คุณต้องการที่จะเริ่มต้นเรียนรู้การลงทุนนะคะ ให้มาสร้างแผนการเงินที่แข็งแกร่ง เพื่อเอาชนะเงินเฟ้อและสร้างอนาคตที่มั่นคงกันค่ะได้ขอเชิญชวนทุกคนมาพบกับสัมมนาดีๆนะคะ Wealth Talk Show 2025 Where Your Money Work ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 9 พฤศจิกายน 2567 นี้ ซึ่งงานนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าทำยังไงให้เงินทำงานแทนเรานะคะ ถ้าหากว่าใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามกับทางแอดมินได้เลยนะคะ แล้วมาเจอกันใน EP ถัดไป 4 Minutes Wealth ค่ะ 4 Minute Wealth เปลี่ยนมุมมองสู่ความมั่งคั่ง